สวยไหม ภูเขา
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายไหมก็สิพาไปขึ้นเขาเนาะจ้ะเนาะ ไปขึ้นภูเขา Chasseral จักเว้าผิดเว้าถูกก็ต้องขออภัยมาหลายๆเด้อจ้าเด้อ ยายไหมก็เว้าภาษาอังกฤษบ่ค่อยเก่งจ้า ก็เพิ่งมาครั้งแรกคือกันจ้า ไปกันเลย ถึงแล้วจ้า ถึงยอดภูเขาเรียบร้อยแล้ว ไปชมวิวนำกันเลยจ้า ไปชมความสวยงามและก็บรรยากาศพร้อมๆกันเลยจ้า อ่อนซอนหลายก็ตั้งแต่ดอกไม้อยู่เทิงยอดเขานี่ล่ะจ้า สวยสวยงามอีหลี อ่อนซอนเด้ อยู่เทิงยอดเขาก็อากาศดีดีจ้า หายใจโล่งขนาดเลย มื้อนี้ยายไหมก็สิมีดาราหน้ากล้องเป็นไกด์นำเที่ยวจ้า พ่อลุงปีเตอร์ Hi วิวก็สวยงามจ้า ลมก็เย็นเย็น ลมก็แรงจ้า
สวยไหม
สองตายายก็ขาลุยขนาดจ้า
ขาว
ยายไหมกับพ่อลุงก็บ่ค่อยมักเข้าเมืองปานใดจ้า มักพากันเข้าป่าเข้าดงขึ้นภูขึ้นเขาไปจั่งซั้นล่ะจ้า คิดฮอดพี่น้องลูกหลานอยู่ทางเมืองไทยเดะ อยากให้มาเห็นนำกันเดะ คลิปนี้ยายไหมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ ก็มี อี พี สองต่อเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจยายไหมเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมันสิยาวเกินไปยายไหมก็สิขอตัดไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้า อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ รักษาสุขภาพ คิดถึงทุกคนที่อยู่เมืองไทยเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า